ป้าถอนขอเลิกคบลุงพล ชาวบ้านแฉนิสัยแท้จริงของลุงพล ล่าสุดป้าถอนเลิกคบแล้ว ป้าถอนพร้อมสามีก็เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ พร้อมแจ้งกับชาวบ้านด้วย โดยป้าถอนเปิดใจว่ารู้สึกรับไม่ได้ตั้งแต่แฟนคลับของลุงพลด่าทอพระอาจารย์สมบัติ โดยหลังจากที่ตนไปร้องเรียนต่อนายอำเภอ ปรากฏว่าถูกยูทูบเบอร์บางช่องไลฟ์สดข่มขู่ในทำนองจะตบจึงเกิดความหวาดกลัวและมาแจ้งความในวันนี้ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของตนกับลุงพลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว สาเหตุหลักๆก็มาจากแฟนคลับ ซึ่งเมื่อก่อนจะเห็นว่าตนไปไหนมาไหนกับลุงพลบ่อยครั้ง แต่ช่วงหลังๆ ตนก็ไม่ค่อยได้ไปด้วย เพราะต้องปลีกตัวออกมาทำงานหาเงิน แต่กลับถูกแฟนคลับลุงพลถล่มด่าหาว่าทิ้งลุงพล ดังนั้นเพื่อความสบายใจ จึงตัดสินใจถอยออกมา ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ